สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้า วันนี้ขอนำเสนอนะครับ Triumph Bonneville T ร้อย Black นะครับ เชิญชมรถรอบคันกันได้เลย คันนี้รถจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับ รุ่นปีผลิต สองพันสิบแปด นะครับ รถบ้านเจ้าของเดียวไม่มีแม้แต่ล้มแปะนะครับ คันนี้ สภาพหล่อๆเลยนะครับ ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพรถนะครับ
Wow!
กุญแจสองดอกสมุดคู่มือสมุดรับประกันศูนย์ครบนะครับ เล่มทะเบียนครบนะครับ นำเสนอในราคาเร้าใจกันไปเลยนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ รายละเอียดการผ่อนเดี๋ยวผมลงให้ในเพจร้านนะครับ ช่องทางการติดต่อเพจร้านก็มุมขวาบนคลิปหรือใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบายนะครับ คันนี้ดาว เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รับรถได้เลยนะครับ ดาว เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ใช้แค่สองอย่างนะครับ บัตรประชาชนตัวจริงกับสลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนล่าสุดนะครับ สามารถซื้อคนเดียวได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ อาชีพอิสระก็สามารถออกได้นะครับ รายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก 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 เจ็ด หก หนึ่ง ผมเบิ้ลนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจจะเข้ามาชมรถก็มาได้เลยนะครับ ร้านอยู่เลยซอยสุขสวัสดิ์ หกสิบสองทับสอง มา สองร้อย เมตรนะครับ อยู่ซ้ายมือติดถนนสุขสวัสดิ์เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดรถที่จะเข้ามาใหม่ในร้านนะครับ ขอบคุณมากนะครับ คราวนี้เราลองมาชมเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลแท้ๆนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ร้านอยู่ริมถนนต้องขออภัยเสียงรถวิ่งอาจจะดังไปหน่อยนะครับ ทางร้านเช็ค สภาพรถให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์ระบบไฟสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ ครับ ใครสนใจก็เข้ามาชมรถที่ร้านได้นะครับ ตอนนี้คันนี้มีโปรดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ